ตอนนี้ชุดพร้อมครับ ยังไม่ทันถึงอิตาลีแต่ตอนนี้ขอไทยสไตล์ก่อนมาที่นี่ทั้งทีนะครับที่นี่มันขึ้นชื่อเรื่องล่องแก่งโดยเฉพาะล่องแก่งที่แก่งหินเพิงเนี่ยดังมากๆใครๆก็รู้จักผมเนี่ยหลายทีแล้วแต่ว่าก็ยังอยากจะโดนอีกนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปล่องแก่งกัน การล่องแก่งที่แก่งหินเพิงนะครับต้องบอกว่าที่นี่นั้นณวันนี้เขาจะใช้เรียกว่าลำเลียงเราขึ้นไปนะไปจุดปล่อยตัวแล้วเราจะเดินเข้าไปอีกประมาณ 2.5 กิโลว่า 2 กิโลครึ่งนะครับณจุดนั้นก็จะไปเล่นล่องแก่งลงมาระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าน้ำกำลังดีไม่แรงไปและก็ไม่น้อยไปนะครับถือว่าอยู่ในช่วงฤดูฝนน่ะ โอเคถึงจุดปล่อยตัวแล้ว
มาถึงจุดปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแก่งหินเพิงนี้เป็นแก่งที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ และหลังจากนี้เราคงจะต้องเดินเท้าเข้าไปในป่าอีกประมาณ 2 กิโลเมตรครึ่งนะครับ ซึ่งระหว่างทางก็จะต้องเดินลัดเลาะไปตามริมทาน ซึ่งสองฝั่งข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวขจี ได้บรรยากาศสุดๆไปเลยครับ
ถึงแล้วครับนี่ จุดที่เราจะปล่อยเรือ จุดนี้ครับผมเป็นแก่งหินเพิงระดับความลึกเนี่ยไม่มากแต่น้ำเชี่ยวกราดใช้ว่าเป็นจุดปล่อยตัวนะครับณตรงนี้ทุกคน ก็จะต้องมารวมตัวกันตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาหลากหลายเลยก็จะมีล่องแก่งกันหลายลำนะครับเราจะมาปล่อยตัวที่จุดนี้ระยะทาง5 กิโลเมตร ว้าวเอาละครับถึงจุดปล่อยตัวแล้วหลังจากเดินทางมาประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับไม่มี เฉพาะเราเท่านั้นนะครับยังมีกลุ่มเรียกว่า นัก ท่องเที่ยวที่พร้อมจะมาล่องแก่งนะครับอันนี้มาน่ารักมากเลยเป็นแบบครอบครัวแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลหัวท้าย และที่สำคัญผมชอบมากดูน้ำนะฮะน้ำที่นี่ลักษณะเป็นน้ำจากเขา ไหลลงมาเพราะฉะนั้นจะมีความใส
คุณผู้ชมครับ ถึงผมจะเคยล่องแก่งมาแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าทุกครั้งก็จะต้องฟังถึงข้อควรปฏิบัติในการล่องแก่งจากเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดครับ เอาละเมื่อพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลย แก่งหินเพิง แก่งหินเพิงเป็นเส้นทางล่องแก่งที่มีระดับความยากง่ายอยู่ที่ระดับ 3-5 นะครับ บนระยะทางรวมกว่า 4.5 กิโลเมตร ซึ่งต้องใช้เวลาผจญภัยอยู่บนสายน้ำทั้งสิ้นประมาณ 2 ชั่วโมงครับ เริ่มต้นความตื่นเต้นกันที่แก่งแรกกันเลยนะครับ คือแก่งหินเพิง ซึ่งเป็นลำน้ำขนาดใหญ่ มีลานหินหักที่เทตัวลงมาทำให้เกิดเป็นวังวนน้ำไหลเชี่ยวผ่านแก่งหินต่างๆ ระยะทางกว่า 200 เมตรครับ เรียกได้ว่าต้องใช้ทั้งทักษะและความสามารถอย่างมากตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยทีเดียวครับ ระหว่างทางที่เราล่องก็มีอุปสรรคของด่านต่างๆ ที่จะเพิ่มอรรถรสในการล่องแก่งให้กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก่งผักหนามล้อม แก่งวังยาว แก่งลูกเสือ แก่งวังบอน แก่งวังไทรและแก่งงูเห่า โอ้โห มาเต็มเลยนะครับผมสุดๆไปเลยครับ
โอ้ตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นจุดที่ให้พวกเราได้สนุกสนานกันตามอัธยาศัยนะครับ โดยประมาณ เพราะว่าก็กลับมาที่จุดที่เราเริ่มต้นมาจะล่องแก่งกันครับ บริเวณนู้น
ใครที่มาเที่ยวปราจีนบุรี ก็แวะมาท้าทายความกล้าของตัวเองกันได้ที่นี่นะครับ แก่งหินเพิงครับ